สวัสดีจ้าเขาผัดเสร็จเราก็มาผึ่งแล้วจะได้ให้มันเย็นจ้ะแล้วเขาก็ไปห่อเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้าเขาก็ใส่ไข่ไก่เด้อจ้ะเอาแต่ไข่ขาวจ้ะแล้วนี่กับแป้งจ้ะ นี่เขาใส่แป้งแบบเจเด้อจ้ะเด้อ ไปซื้อในห้างเลยจ้ะที่เขาแช่แข็งไว้จ้ะ จ้ะพี่น้องเขาก็ตัดครึ่งแล้วก็เอาแป้งออกเป็นแผ่นเป็นแผ่นสิเด้อจ้ะเด้อ มาเริ่มห่อกันเลยจ้ะแบบนี้เป็นเหลี่ยมมันเสร็จแล้วจ้ะแบบนี้ก็พับลง พับลงแล้วก็ทาตรงปลายมันนะจ๊ะ มาทาตรงปลายตรงนี้เด้อจ้ะเด้อ เบิ่งพี่น้อง ก็วางตรงเหลี่ยมนะจ๊ะเด้อ นี่จ้ะ มันเป็นสามเหลี่ยมสิเด้อจ้ะเด้อสับแล้วก็พับลงมาแบบนี้ มันเป็นสามเหลี่ยมมาพับรอบที่สามนี่จ้ะมันสิเห็นไหม นี่เป็นสามเหลี่ยม แล้วก็ทาไข่จ้ะไข่ขาวไข่ขาวเขาเป็นกาวแล้วจ้ะเด้อ แล้วก็พับลงมาอีกจ้ะ สามรอบเห็นบ่ แล้วก็พับเข้าตรงปลายเนี่ย ได้แล้ว สามเหลี่ยม น่ารักนะคะ <laughs> ง่ายจ้ะโอเคจ้ะ ฝากกด